คนวันนี้เมาพัาเดียวค่ะ <laughs> ว,วันนี้เอ่อปลาได้ปลดล็อกตัวใหม่ให้หนูนะคะนี่สองตัวนี้เอาออกสามตัวนี้นะคะนั่นก็คือ คนแรงโกโฮกับกิลุแล้วก็ชิโนบุนะคะเราจะเริ่มกับแล้วก็ต่อมาเขาจะให้เลือกว่าเราจะเป็นอันไหนเอาน,นี่เลยแล้วกันปิต เอิ่มด่านอะไรดีนะด่านนี้เลยเป็นด่านหลังบ้านของขิ้บุรหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคยูหูล่ากันเลยนะ

นี่เป็นไงเออชาไม่ตาย,ายตายซ้ะโอ้โหเอ้ยโคตรเดรัดงกันอ<ส>เหมือนไปเล่นน้ำทะเลเลยท<ส>ีนาบูุกมาแล้วค<ส>่ะนี<ส>่ไอ้แทนจิโร่กล้าทำอะไรพู้หญิงเหรอกล้านะเอาตีนไป <c oughs> เอาตีนไปกิน

นี่เลยจ้าโทมิโอกาไใครดีว่านี่เลยละกันเนสก์ ล้างรถไฟลุ้นจริงๆเลยว่าไฟกับน้ำมันจะผสาษ <c oughs> าภาษากันได้ยังไงลุ้นมา,นะเาก,ากเลยนะมาถึงกูตายก่อนเลยเออเอาดิเอาหรอเอาหรอป้าไปถึงเสาหลักเชียวนาแกกล้าอ๋อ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 ไอ้ชันสิโลกล้าอ๋อกล้าอ๋อ ช่วยหน่อยนะได้เลยนี่ออโดนสวยก่อนได้นะฉันต่อให้แกได้นะ ไม่เป็นไรเอาดิแกนะล้างั้นเหรอเอาเหรอนี่เป็นเสาหลักเชียวนะเอาดิเอาดิเออาดิ

จต้าหั่นเอ่อเออจับแล้วก็คว้างตายอีกยกนึงนะคะเอ่อฟังซิ โอาซโอิวเ,เป็นโอโอ้ยโอ้โอโอเป็น้ยโอยโอ้ักอ็ดีแ้้วโอ้ยเออ้โออ้ยโด้อ้อ้อ้้ ชอบวอร์ร so ul ี่ราไยับเลยสิใส่ก้ไยักันต่อมานะคะจะเป็นนี่เลยาัร

เอาสิโอ้กำลังโจมตีโคตรแรงเนี่ยแต่ดินซะกอ่อนคุณจีอูค่ะได้เค่ะดีค่ะสิทธารยศแต่ฉันไม่ใช่สิทธิ์คุณนะคะฉันไม่อยากทำคนแก่นะคะเอ้อ

ออาจารย์ครับผมขอโทษนะครับแต่นี้คือการประลองแข่งกันอจารวิชาตบอาจารย์ โดนซัดก่อนเลยเออโดนเลยครับชิดอบุมากเลยดีมากยุงอย่ามายุ่งกับอาจารย์ วันวันนี้นะคะแล้ก็จะเอาอา่อาล่ะต่าเนี่ยนรกนะยทําอ้ยเกือบไห่อ้าวเาฉันเลือกตัวพิษไม่นะอาจารย์สารหลักเลยก็แล้วกัน

น UM> ี่ทะลวงไส้ตบมาแรงเป็นการ

นี่แหละค่ะคือบทเรียนของฉันบทเรียนเด็กดือ้ <laughs> ดอบทเรียนเด็กดื้อเด็กบุบุ่นอยู่เด็กดื้อต้องเดินอะไรนะทุนหมอบแม่พาด้วยดีมาก นั้นฉันขอเอาสาวก็แล้วกันสาวสววเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋อแล้ว ลองใช้ดูรับดเววันนี้ด่านนี้ก็แล้วกันนะ ทำไมแรงจังคะโอ้โหโอ้โหแรงจังขี้เนี้

また手伝ってくださいミねーねカねテイファイトスポシーツヨークツケティスマタねマねレバシー。 ขอลองใช้อาจารย์น้องเซนแบบนี้งคอากต่ง่ง่าังบ้านของอิชัง

โอ้โหโอ้โหตอาจารย์มาเชียเอาขนมปังไปกินซะเอ้าเดียวเอาหรอกล้าทำหมอเอาสิ

อาครซามะามิคุบคือสตียตัดไมัวตี๋หัวหัวตมัวตี๋ัวี่จัวตัวตีหน่งีับชีหัับตัตหับ

Ừ Bỏ con mày qua nhà đi cậu Ủa?

<c oughs> ไม่ไม่รุดไม่รุดอ่าแต่ <c oughs> ก็ยังสู้ได้อยูน่นะยะอือรอคุณพี่ชิโนบุมากเลยนะคันดี <c oughs> <c oughs> ตาสุดท้ายแล้วครั้นี้ขอชิโนบุจับเจ้าหมูป่าดีกว่าันใช้ดมสั่งตัด้กันท่าัารขโม โอเคอาด่านี้แหละมาถึงท่าผู้หญิงเลยเหรอ

อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะคะ